มีกิจกรรมที่แตกต่างขึ้นนะแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆของโลกก็เป็นไปในทางที่ให้เป็นทุกข์กันกว้างขวางถนะ้าหากว่าเราไม่เกิดการระมัดระวังหรือเกิดการเตรียมพร้อมเหตุการณ์เหล่านั้นอาจจะตกถึงเราก็ได้ โดยเฉพาะยิ่งกีความผิดปกติทางด้านจิตใจได้ฟังรายการหนึ่งเช้านี้ว่าคนไทยเราเนี่ยเป็นโรคจิตโรคประสาทถึงในประมาณ60%ซขึ้นไปนะเพราะว่าในคน60-70ล้านคนเป็นก็ไป20กว่าล้านคน นั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่ามันมีเรื่องที่เขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะทุกข์กันนะแต่คนพูดเป็นของจริงเป็นเหตุการณ์จริงของชีวิตแต่เราไม่มีการเตรียมตัวที่จะไปเชิญกับมันทั้งๆท,ที่พุทธศาสนาเราก็สอนกันมากันหลายพันปีแต่ว่าทางประเทศพุทธ ของเราอย่างเพศททางของเรายัางมีการเตรียมตัวน้อยเกินไปเตรียมตัวที่จะไปะเชิญเหตุการณ์ที่ใกล้ตัวและไกลตัวไม่ว่าเราพูดถึงเรื่องการเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาซึ่งเป็นเรื่องการเตรียมตัวโดยตรงที่จะ,ะเผชิญกับทุกข์แต่เราก็เผชิญกันค่อนข้างไม่ไม่ตรงเป้าหมาย เราไปมองเหตุการณ์ไกลๆซึ่งมันไกลตัวขึ้นไปแต่เหตุการณ์ไกลๆมันก็จะเกิดจากเหตุการณ์ใกล้ๆตัวนี่แหละนั้นการเจริญสติการเจริญปัญญาต,ต้องมีผลให้เห็นสิ่งใกล้ๆตัวให้มากที่สุดนะ นัำเป็นแด่ในกายในใจของเราเป็นต้นไปนแต่ละขณะมันมีความทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลาคือวามทุกก็คือปัญหาเรื่องเดียวกันนั่นแหละ,ะถ้าหากว่าเราแก้ไขปดเปรืองได้มันก็หมดปัญหาไปส่วนไหนที่แก้ไขปดเปรืองไม่ได้ก็ผูกเป็นปัญหา ปัญหาที่เกิดทางกายแล้วก็ลุกลามไปสู่ใจหรือปัญหาที่เกิดทางใจลุกลามไปสู่กายดังนั้นเองก็ทางโลกภายนอกทางด้านวัตถุทางด้านวิทาาวยาศาสตร์ก็พยายามแก้ปัญหาทางด้านข้างนอกนะเช่นว่าคนเราสุขภาพไม่ดีปัญหาก็คือไปค้นหาชนิดของโรคภัยไข้เจ็บว่ามันเกิดจากอะไรบาง แล้วก็เฝ้าระหวังโรคภัยพิบัติอะไรต่างๆโรคติดต่อโรคติดเชื้ออุบัติเหตุแล้วก็ภัยธรรมชาติต่างๆล้วนจะเป็นสิ่งที่เกิดเป็นจากเหตุปัจจัยภายนอกถ้าหากว่าเราไม่มีการเตรียมตัวเนี่ยเหตุการณ์ภายนอกเหล่านี้ก็มีผลกระทบเราตรงๆไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศการ แพร่ขยายของสิ่งที่เป็นเชื่อโลกทั้งหลายนะนะถ้าหากว่าเรามีการเตรียมตัวเราก็ไม่มีภูมิป้องกันความเปลี่ยนแปลงนี้ก็มีผลต่อเราในแะง่สุขภาพกายสุขภาพจิตนะความเปลี่ยนแปลงไปนบริสั่งสมว่าเข้ามาเข้าเป็นความแปรปรวนความแปรปรวนเกิดเกิดความวิปริตและความวิปริตตัวนี้จากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งเราใช้ควาว่ากิจการ อย่างประเทศใหญ่ๆประเทศที่ว่ามีการป้องกันทางด้านวัตถุมากดีที่สุดอย่างอเมริกาเนี่ยมันก็เกิดเหตุให้เกิดความวิบัติเสื่อมเป็นพักๆที่ผ่านไปไปกี่วันอยู่ดีๆคนก็เอาปืนมายิงคนเล่นคนตายเป็นร้อยบาดเจะเป็นหลายร้อยเงี้ย ซึ่งประเทศใหญ่ๆมันไม่น่าจะเหตุเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นทั้งๆที่มี Security และความป้องกันความปลอดภัยป้องกันภัยพิบัติอะไรหลายชั้นแต่ก็เกิดต้นนี้จากความวิปริตจิตใจที่อยู่ใกล้ๆตัวแต่ละคนดังนั้นเองการเจริญสติจึงเป็นการกลับเข้ามาดูตัวเองคือดู ภัยพิบัติและปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากกฎของไตรลักษณ์ดังนั้นทุกต้องกําหนดรูด้ท่านให้รู้ถึงกฎของไตรลักษณ์ที่เกิดจากหน่วยเล็กๆเ,เช่นเรานั่งนานๆแต่จะรู้สึกหนักซึ่งมันก็เริ่มมาตั้งแต่นาทีแรกที่เราวินาทีแรกที่เรานั่งแล้วที่มันหนักแต่เราก็ไม่ค่อยตระหนักเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เขาเรียกว่าเราก็ละเลยละเลยความเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราไลยตามดูมาอย่างใกล้ชิดเนี่ยตามดูทุกต้องกําหนดรูนะ้สมุทไทยคืออะไรสมุทไทยคือความไม่ไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นสมุทไทยแต่ความจริงความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ถือว่าเป็นเป็นผลแล้วนะสมุทไทยมันก็คือการมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราเริ่มต้นละการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จะไต่ไประแบบโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางรูปเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนไปเป็นความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตามกฎของมันเลยนะมันไม่เป็นอย่างอื่นมันต้องเป็นแบบนี้คือหมายหมายวามว่าเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะให้สบายขึ้นสบายขึ้นเนี่ยมันไม่มีมีแต่ไม่สบายขึ้นเรื่อยๆคือกฎของมันเป็นอย่างนั้นหรือเราทำงานมันจะสบายขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้มันก็ไม่สบายขึ้นเรื่อยๆ ลักษณะเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงวัตถุเนี่ย,ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นกฎข้งมันคือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แปรปรวนแล้วก็เสื่อมสลายกฎข้งมันทีนี้ในการปฏิบัติการเจริญปัญญาเนี่ยมันจะต้องเข้าไปเห็นทั้งในการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงจะเชื่อมต่อความปแปรปรวนอย่างไรและความปแปรปรวนไปสู่จุดในการแตกดับอย่างไร เวลาไปเห็นความเชื่อมต่อเหล่านี้ให้ละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะจับหน่วยเล็กของปัญหาต่างๆที่เป็นรูปธรรมแต่ว่าเราจับต้นตอของมันคือการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเราเพราะเราสัมผัสได้แต่ในการเปลี่ยนแปลงในส่วนอื่นเนี่ยเราสัมผัสมันไม่ได้แต่เราเห็นที่เป็นผลแล้วเท่านั้นเป็นผลแล้วเท่านั้นเช่นว่าเราทานอาหารเนี่ย นะก็เราบางวันเราก็รู้สึกดีบางวันรู้สึกไม่ดีบางวันก็รู้สึกท้องเสียบางวันก็รู้สึกเจ็บป่วยก็แสดงว่าความที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอาหารชิ้นนั้นะมันไปแสดงธาตุเราอย่างไรเราไม่มีโอกาสได้รู้เลยไปรู้เป็นผลตรงที่มันแสดงอาการคือความไม่สบายออกมาแล้วอันนี้ก็คือ,อเป็น เหตุที่เราไม่แยบคายละแต่ถ้าหากว่าจะเราแยบคายมันควาาว่าเราจะต้องเอาใจใส่เรื่องนี้เป็นพิเศษเราจะต้องรู้กรุบเลือดกรุบธาตุรู้จักอาหารธาตุอาหารที่จะเข้าธาตุของเราอันไหนได้ไม่ได้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ความรู้ละมีการเรียนรู้อันนี้มาก่อนมันก็เกิดการระมัดระวังแล้วก็แก้ไขตั้งแต่ต้นเหตุแล้วมันก็จะนําไปสู่ไม่นําไปสู่ผลที่ไม่ดี คือเป็นทุกข์หรือแปรปรวนหัะนั้นตรงนี้มันจึงเป็นเรื่องค่อนข้างยากแต่ในฐานะเราเป็นปฏิบัติผู้ปฏิบัติพุทธธรรมโดยตรงเนี่ยเราจะต้องมีส่วนในการแก้ไขเรื่องนี้บ้างไม่มากก็น,น้อยเราไม่ต้องพูดถึงคนที่ไม่สนใจหรือไม่ฝึกเรื่องนี้เขาต้องโดนเต็มๆเลยเรื่องภัยพิบัติของทุกข์คือตารักเนี่ยเพราะเขาไม่ไม่สามารถจะรู้ ตามรู้ต้นเหตุของทุกข์ของปัญหาได้เลยเพราะไม่มีองค์ของความรู้ไม่มีการฝึกฝนไม่มีศรัทธาและความเพียรที่จะรู้เรื่องนี้แต่ในฐานะพวกเราที่เข้ามาทางนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องการติดตามตามหลักคําสอนของพระศ,ศาสดาเนี่ยมันก็จะต้องนํามาใช้แล้วว่าปัญหาต้องต้องกำหนดต้องตามรู้ต้องศึกษาต้องวรูคข้องเข้าใจ ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วแต่เราคิดว่า,าปัญหาเกิดขึ้นแต่เมื่อมันรวมเป็นผลแล้วเท่านั้นปัญหาที่เป็นต้นเหตุเรากับไม่ค่อยใส่ใจมากนักนะนั่นในแง่ของอพุทธธรรมในขั้นมรรคผลเนี่ยท่านจะมาใส่ใจที่เหตุตามคาถาของพระจะเชื่อว่าสิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุเราจะจัดการเรื่องนั้นมาจัดการที่เหตุไปจัดการที่ผลมันไม่ได้ละ ชาไปแล้วดังนั้นเหตุที่ทำให้เราได้รับจากกฎธรรมชาติอันนี้ออกมาในรูปแบบต่างๆการแก่การเจ็บการเจ็บป่วยการทุกข์ทรมานต่างๆทั้งร่างกายที่ทจิตใจมันเนึ่องมาจากที่เราไม่ใส่ใจเหตุที่การไม่ใส่ใจเหตุนี่เพราะอะไรก็เพราะว่าการศึกษา เรียนรู้ในแง่ของกฎของไรลักของเราเนี่ยมันยังไม่เข้มแข็งเพียงพอใจเราก็ส่งออกนอกตลอดเราไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นกันตัวเองอันนี้เป็นเป็น,เป,นเป็นธรรมชาติที่เราได้สั่งสมมานานจิตของเราจะส่งออกโดยไม่รู้ตัวหรือไม่งั้นก็มันไม่ส่งออกแต่มันดับดิงไปอยู่ในความสุขความสงบมันก็ไม่ใส่ใจหน่วยเล็กหน่วยน้อยของ ร่างกายและจิตใจที่มันกําลังทํางานอยู่มนุษย์พยายามที่จะที่จะหนีความจริงนะความจริงที่มันปรากฏทื่อความไม่สบายกายความไม่สบายใจเราหนีมันด้วยหนึ่งก็คือหาเรื่องอื่นมาคิดมาเพลินแทนซะก็คือไปอาศัยรูปสังกิิตุสัมผัสภา,ภายนอกมาเป็นที่สนใจและใส่ใจหรือละทิ้งความ เปลี่ยนแปลงความแปรปรวนที่เป็นอยู่นะปัจจุบันขณะนะอันที่หนึ่งนะตามวิสัยของโลกทั่วไปแก้แก้ไขปัญหาด้วยการวิ่งหนีความจริงออกไปใส่ใจในเรื่องรูปสังกเิตสัมผัสอย่างอื่นแทนแต่ถ้าเป็นคนขี้ขึ้นหันเข้ามาศาสนาแล้วกลับมาใส่ใจทังด้านที่จะไม่หนีแต่หลบหลบกับหนีต่างกันนะหนีไม่เขาไปให้ห่างแต่หลบเราก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ไม่ให้เห็นใช่ไห เอออันนี้ต้อง,องพิจารณาเช่นว่าเรารู้สึกไม่สบายแล้วก็หลบเอาจิตไปอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ต้องรับรู้อะไรเข้าไปสู่สมาธิเข้าไปสู่สะกดให้จิตเนี่ยไปทางอื่นซะโดยไม่ต้องรับรู้สิ่งที่เกิลังเกิดขึ้นนี่อันนี้เราเราเป็นอยู่อย่างนี้นถ้าคนเข้าสู่วงการปฏิบัติภาวนาก็คือการหลบก,กลบเกินทุกข แต่พวกที่ไม่ได้ปฏิบัติภาวนาก็เขอนหนีทุกข์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยม,มันสุดตร่งทั้งสองฝ่ายเลยนะเพราะฉะนั้นเองพระพุทธเจ้าถึงถูกเรียกว่าพุโทโธคือไม่หลบและไม่หนีแต่เป็นผู้ตระหนักรู้ตื่นรู้ต่อสิ่งที่กําลังเกิดน,นี่คือหลักที่ถูกต้องของพุทธธรรมว่าสิ่งที่กําลังเกิดน,นี่คืออะไรเราใส่ใจมันแค่ไหนแก้ไขบําบัดอย่างไรการเอาใส่ใจ เฝ้าดูในลักษณะเฝ้าดูเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ถึงจุดพีคที่เราจะจัดการก็รอ,อ,อมันเหมือนกับเราเห็นขโมยกําลังมาเนี่ยนะองค์แห่งการขาโมยยังไม่สาเร็จมันกาลังมาแล้วก็ดมดมมอง,มอง,มองกำลังหาช่องทางเข้าบ้านเราเนี่ยลักษณะนี้เราก็ยังไปจัดการอะไรไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้ทําผิดอะไร แต่มันมีแนวโน้มที่จะทําผิดนะมันหาช่องทางเข้าบ้านหรือมันเห็นเราอยู่ที่บ้านมันไม่กล้าเข้ามามันก็หลบจุดจ้องอยู่จุดนั้นจุดใดจุดหนึ่งจุดเราเผลอพอเราเผลอปอกขโมยก็เริ่มเข้าบ้านปฏิบัติการทันทีไอตัวกฎของแต่ละก็เช่นเดียวกันเนี่ยมันตอนที่เรารู้มันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปนะเช่นว่าความปวดความไม่สบายเนี่ยความหนักหน่วงเนี่ยมันเกิดอยู่เรารู้มันอยู่นะแต่เรามันยังไม่ถึง จุดพีคที่เราจัดการมันแล้วก็ตามดูไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าของบ้านหรือตำรวจตามขโมยอ่ะในช่วงที่มันยังไม่สมมติเขารู้ไอประวัติคนนี้มันชอบล้วงกระเป๋าใช่ไหมมันก็จะแทรกตัวไปตามชุมชนแต่ว่าในช่วงที่มันยังไม่ได้โอกาสเนี่ยมันก็มองหาเรื่อยๆนี่ถ้าหากไม่มีตำรวจตามดูนะไอคนที่ถูกล้วงมันมันเผอตัวแหนมก็เอาตอนนั้น กฎของใจรักเหมือนกันมันรมบๆมอ,มองๆอยู่ที่กายที่ใจของเราตลอดเวลานะแต่สติปัญญาเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าของบ้านหรือตำรวจที่ต้องต้องรู้ทันนะ่ะว่าไอ้หมอนี่แหละมันจะเข้ามาในในบ้านเราไอ้หมอนี่แหละมันจะปฏิบัติการอะไรสิ่งอย่างเราก็มีการตื่นตัวลักษณะตื่นตัวรู้เท่าทันต่อสิ่งที่มันจะเป็นภัยต่อเราได้ตลอดเวลาเนี่ยเราจะต้องทําให้มันเข้มแข็งเพราะฉะนั้นตัวสติปรรัญญามันก็เหมือนตัว ผู้รักษาความปลอดภัยผู้พิทักษ์วนะิทักษ์สันติแต่เวลาในภาคปฏิบัติภาวนาเรากับไม่ค่อยคำนึงถึงเหตุการณ์ที่เป็นรูปธรรมแบบนี้นะเรามักจะละเลยเราเคยหลบหลบเหมือนเดิมเห็นว่าไม่ใช่เรื่องสําคัญเราเคยหนีก็หนีเหมือนเดิมไม่ใช่เรื่องสําคัญแต่ทุกครั้งว่าผู้ปฏิบัติทำแล้วทำไมต้องมีเหตุเป็นทุกข์อยู่ล่ะ นั่นก็แสดงว่าการระมัดระวังการเฝ้าดูการตระหนักรู้ของเรายังไม่เข้มแข็งเพียงพอที่จะรู้ทันเหตุเหล่านี้ได้ดังนั้นเองในช่วงหลังอาตมาก,ก็เลยมาลงรายละเอียดเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นจุดบกพร่องของนักปฏิบัตินะเป็นจุดท,ทั้งที่ว่ามีศรัทธามีความเพียรทุ่มเทต่อสิ่งนี้แล้วนะแต่ทําทไมไม่ต้องมีเหตุให้ทุกข์อยู่มีเหตุให้มีปัญหาอยู่มีเหตุให้ต้องอ หมกมุ่นในการที่จะอยู่กับมันอยู่เนี่ยเพราะว่าการตัวตนักรู้หรือตัวสดสองตัวตามรู้ตามรู้เท่าทันเหมือนกับตำรวจตามผู้ร้ายเนี่ยมันยังไม่เข้มแข็งมันไม่ปฏิบัติตามหน้าที่เพราะงั้นถอะรอให้มันเหตุเกิดมีการจี่มีการปุ่นมีการลักขโมยแล้วเขาก็มาแจ้งความค่อยๆไปกันอันนี้มันไม่มันแค่ปัญหาไม่มันกลายเดี๋ยวมันกลายเป็นอาชีพเลยนะปล่อยให้มันมีเหตุก่อนไม่งั้นเราก็ไม่มีงานทํา นะหรือแม้กระทั่งปัญหายาเสพติดอย่างเงี้ยนะท,ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าใครเอามาจากไหนเนะี่ยเราก็สร้างเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเพราะมันกลายเป็นอาชีพกลายเป็นอาชีพชนิดหนึ่งทั้งผู้ขายและผู้จับนะก็เขาก็มีอาชีพทํานั้นแสดงว่าคนทั่วไปที่ไม่รู้เรื่องนี้นก็ตกเป็นเหยื่อนะเพราะไม่มีใครมาเฝ้าระวังแก้ไขแต่ต้นเหตุแต่ว่าเวลามันเกิดแล้วก็ไปบําบัดไปแก้ไขไปจับกลุ่มกัน มันก็ถือว่าเขามีอาชีพมีหน้าที่ก็ได้รับเงินรับทองไปแล้วคนที่ไม่รู้ก็กลับกลายเป็นเหยื่อังนั้นเราเพื่อนกันถ้าหากว่าเราไม่รู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตัวเราเองแล้วก็กลายเป็นเหยื่อนะกลายเป็นเหยื่อดังนั้นการเกี่ยวข้องกับวัตถุบุคคลภายนอกก็เลยลักษณะที่เข้ามาแก้ไขมาช่วยเราเร,เ,รเรื่องน้นเรื่องนี้เราตกเป็นทาสของความเผลอหรือตกเป็นทาสของความ แปรปรวนเกิดเป็นท่าของความเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่าในหลักการพุทธศาสนาสอนให้เราเป็นผู้เป็นผู้พิทักษ์คือหมายความว่าเข้าไปรักษาความปลอดภัยตรงนี้มันเป็นการภาวนาขั้นสูงทีเดียวนะว่าเราจะต้องพิทักษ์รักษามาให้กฎของตรลักษณ์เนี่ยทำงานเพียงฝ่ายเดียวเราจะต้องเข้าไปแก้ไข ให้มันทำงานเพียงครึ่งเดียวนะทำงานที่กฎของอนิจจังถ้ามันเลยไปทุกขังนี่แสดงว่าเหมือนกับเราปล่อยผู้ร้ายเข้าบ้านไปลักขโมยของเรียบร้อยละเกิดปัญหาละมนไปถึงขั้นตอนนั้นเราแก้ไขาย,ยากละดีมันเผลอมันฆ่าเราอีกนะหรือมันได้ของเราไปเรียบร้อยละนี่เป็นขั้นทุกขงังการที่ของเราหายไปเป็นอนัตตาอนัตตาหมายว่า มันไม่มีเจ้าของเราไม่สามารถเป็นเจ้าของมันได้ต่อไปเพราะมันถูกขโมยไปแล้วฉันได้ก็ดีความตื่นตัวความรู้สึกตัวความปกติเนี่ยมันเป็นสมบัติอันหนึ่งนี่นะแต่ในเมื่อกฎของอนิจจังทุกขังที่เราไม่ได้ตามรู้ขโมยไปเปลี่ยนมาเป็นความทุกข์ทุกข์เพราะเราของหายผู้ความสุขความปกตินีมน่มันหายไปมันหายไป เราก็จะแก้ปัญหาอย่างเงี้ยซ้ำซากเงี้ยจนกระทั่งเราไม่มีความสามารถจะแก้มันได้หมดมันก็รวมตัวมาเป็นวิบากเช่นกกลายเป็นโรคประจําตัวกลายเป็นโรคประจำตแต่และคนมีโรคประจําตัวกันทุกคนอันนั้นหมายถึงว่าผลวิบากที่เราละเลยต่อสิ่งเล็กๆน้อยใครมีวิบากมากหมายความละเลยมากเขาก็เรียกว่ากรรมเก่าเขาว่ากรรมเก่านั้นไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสืบทอดมาแต่ชาติแล้วชาติไหนนะมันก็ชาตินี้แหละที่เราสร้างมันแต่ มันเกิดขึ้นทุกขณะเลยอ่ะตัววิบากเนี่ยถ้าเราไม่รู้ไม่แก้ไขเนี่ยทีนี้เราจะไปโทษใครอ่ะโทษบรรพุรุษโทษผีสางนางไม้โทษโชคชะตาราศีโทษเจ้าก,กรรมนายเวนเนี่ยมันโทษไม่ได้เลยแต่โทษเรานี่แหละที่เราไม่ตระหนักไม่ศึกษาเรื่องนี้ดังนั้นเองเนี่ยในไหนเราเข้ามาสู่พุทธธรรมแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ศึกษากันเนอย่างจริงจังนะนะจริงจัง คือไม่ได้เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาที่บุริจรัยใช้คําว่าศีลและศีขาจิตตศีขาและปัญญศีขาต้องมีการเฝ้าดูตามรู้ตามศึกษารู้เท่าทันเหตุปัจจัยของมันนั่นถือว่าเราจะเอาชนะกฎอันนี้ได้โดยการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจากในส่วนที่มันแปลปรวนเปยนแปลงเป็นทุกข์แตกดับเนี่ย เอามากลับมาสู่ตัวปกตนะิมันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแล้วก็ไม่ทุกแล้วก็ควบคุมดูแลรักษาได้นะก็เปลี่ยนอนิจจังทุกครั้งตามมาเป็นสีสติปัญญาม้านะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นขบวนการของผู้ตื่นรู้ผู้เฝ้าระวังมาร่วมกันนะแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่เรื่องนี้เพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันจะต้อง ตกอยู่ภายใต้กฎธรรมดานี้ทั้งหมดนั้นการที่เราจะชี้ให้มนุษย์ให้เห็นรู้เท่าทันกฎของธรรมดาีจึงเป็นหน้าที่ของนักบวชละเป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติละจะต้องไปชี้แนะบอกกล่าวเฝ้าระวังในสิ่งที่มันเป็นปกติในทางที่ฝ่ายฝ่ายเสื่อมหรือฝ่ายเกิดเราก็ไปสอนให้มันปกติ ธรรมดาในทที่ไม่เกิดนะที่ไม่เกิด,นะกดนี่ก็คือจะไปสู่หลักการอันสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือไม่ต้องเกิดอีกนั่นเองนะเรารู้ว่าการเกิดนี่น,นำไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความทุกข์แน่นอนนะแต่บางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่เหลือวิสัยของเราหรือมันอยู่ในวิสัยแต่เราไม่ใส่ใจนะเช่นว่าเราอยู่ทุกุติเราเนี่ยมันมี แต่คลิปนะคระับมันปองมีหนูมีลิ้นมียุงเข้ามาลบกวนเราเนี่ยถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยไหมมันก็ไม่ใช่แต่เป็นเหตุที่เราละเลยเลยไปละเลยในรายละเอียด <c oughs> ในการที่จะป้องกันตัวเองนะเรามันมีตั้งหลายทางที่เราจะไม่ถูกมันลุก,กวนแต่ว่าเราบางทีเราก็ละเลยเหตุเห,เหล่านั้น แต่ว่าบางคนก็มันเรื่องป้องกันตัวเองมันเรื่องเยอะเลือเกินบางสิ่งบางอย่างก็เหลือวิสัยที่จะไปควบคุมมันถึงนน้นะแล้วก็ละละมันไปบ้างนะเช่นว่าเราไม่อยากจะให้หลบยุงลินล้นไลรบกวนเราก็อยู่แต่ในห้องที่มีการป้องกันดีแล้วแต่บางครั้งเนี่ยเราจําเป็นต้องไปกิจกรรมนอกห้องนะไปกิจกรรมที่ทํางานมันก็ไม่สามารถจะหลบเลี่ยงไอ้สิ่งเหล่านี้ได้สิ่งรบกวนเหล่านี้ได้ ล้กษักษนานี้เราจะทําอย่างไรนะว่าเรารู้อยู่นะสิ่งเหล่านี้มันจะทําให้เราได้รับความเจ็บปวดความหมงุดหงิดลาคาญนะแต่ถ้าเราไม่ไม่ยอมที่จะเจ็บปวด,ดวหรือหงุดหงิดลำคาญเราไม,ไม่ต้องทําอะไรมีแต่ป้องกันตัวเองอยู่ที่ปลอดภยัยถามว่าถูกไหมถามว่าถูกไหม ถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูชีวิตของพระพุทธเจ้าว่าในเมื่อท่านบรรลุธรรมสูงสุดแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ต้องทําอะไรอีกเก็บตัวขังอยู่ในที่ใดที่หนึ่งจนสิ้นอยายุไขก็อยู่ได้สบายก็ไม่มีใครว่าแต่ทําไมท่านต้องออกมาทํางานเมื่อออกทํางานก็ต้องเผชิญนะต้องเผชิญความทุกข์และความเปลี่ยนแปลงทั้งของตัวเองและของผู้อื่นเพราะในลักษณะอย่างนี้เราจะหาความพอดีได้อย่างไรนะท่านบอกว่า ถ้าเราจะเดินทางจุดที่ไม่ปลอดภัยไปสู่ที่ปลอดภัยเราจุดที่ไม่ปลอดภัยคือฝั่งน้ําฝั่งนี้นะจุดที่ปลอดภัยคือฝั่งน้ําฝั่งนู้นมันจะต้องข้ามไม่น้ําใหญ่เนี่ยนะถ้าเรานั่งนอนอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะข้ามได้นะมันก็จะต้องสร้างนะเหตุปัจจัยใหม่ คือหมายความว่าต้องหาเหลือหาแพละที่จะต้องข้ามอย่างปลอดภัยเนี่ยนะในช่วงหาเรือหาแพถามว่าถามว่าสบายไหมแล้วในการข้ามแม่น้ําที่มันมีกระแสเชี่ยวเนี่ยถามว่าปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยแต่ทําไมเราจรึงทำก็เพราะอะไรเพราะเราอาศัยรู้ปัญหาใช้ปัญหานั้นแก้ปัญหาว่าพุทธเจ้าใช้ว่าใช้ตัณหาแก้ตัณหา ใช้ตัววันนะเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือในการที่จะป้องกันความปลอดภัยอย่างปัจจุบันเนี่ยพวกตำรวจมันขี้เกียจไปปราบจนูนมันก็เลยไปจับจ,จูมน,จจนมาเป็นตำรวจเพราะมันจะรู้ปัญหาเอาจูนะมาเป็นตำรวจซะเองคือเป็นสายลับเป็นอะไรต่างๆฉันใดก็ดีเราก็เอาตัญหาเนี่ยไปปราบตัญหาเอาทุกข์นั่นแหละไ,ไปปราบทุกเอานิจังอาไปปราบหนี้จัง แต่ใช้หลักการนะน,นั้นเองเมื่อเรารู้หลักการนี้มันก็ง่ายขึ้นดังนั้นตลอดเวลาเนี่ยเราจะประมาทไม่ได้เลยถ้าเราเราเห็นว่าทุกเป็นภัยใหญ่ของโลกเราจะต้องเรียนรู้เท่าทันเหตุของมันแต่เมื่อมันเป็นผลแล้วเนี่ยเราก็มีแต่เรื่องที่ไปแก้ไขซึ่งมันบางครั้งมันยากละ่นะ เพราะนั้นการป้องกันที่เหตุเป็นการป้องกันที่ปลอดภัยที่สุดนะหน้าที่ของเราก็คือรู้เท่าทันปัญหาและแก่เราแทบจะไม่มีเวลาไปทําเรื่องอื่นเลยอะทำเรื่องนี้เรื่องเดียวก็พอในชีวิตของเราเมื่อเราทําเรื่องนี้จนเป็นประจำมันเกิดทักษะเกิดความเป็นประสบการณ์ชนิดชนานาญแล้วนําเรื่องเหล่านี้ไปบอกเพื่อน,อนมนุษย์ของเราบอกคนที่เขาต้องการจะศึกษาและทําเรื่องนี้นะ คนที่ไม่ต้องการสื่อสารเท่งางเรื่องนี้อีกมากมายที่ไม่สนใจทุกข์กับเรื่องธรรมดาทุกข์ก็ไปถึงเวลาก็แก่ก็เจ็บก็ตายคนเหล่านี้เขาก็มีทิศทางของเขาอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจเสียเวลาอย่างไรเขาก็ยอมแก่ยอมเจ็บยอมตายยอมทุกข์ยอมงโง่ยอมทนอยู่อย่างนั้นน่ะนะมันก็เป็นเรียกว่ามันเป็นทางของเขาอ่ะเป็นภูมิของเขาเพราะนั้นเราไม่ไปสนใจหรือสง สงสารมากมายสําหรับคนที่เป็นทุกข์แต่หน้าที่ของเราคือจะต้องแนะทิศท,ทางให้เขาก่อนถ้าเขาเป็นคนที่สามารถออกจากภพกภูมิน,นั้นได้เออเราก็นั่นคือหน้าที่ของเราจะช่วยแต่เราทําหน้าที่ชี้ทางบอกทางแนะนําแล้วเขาก็ไม่ใส่ใจที่จะศึกษาเรียนรูก้ก็ปล่อยไปไหมายความว่าเข,า,เขามากับภพภูมิอย่างนั้นเราไปแก้ไขเขาไม่ได้นะแล้วคนที่หลบทุกข์และคนที่หนีทุกข์เนี่ยเขาก็พอใจที่จะหลบทุกข์ต่อไป ไอ้คนที่หนีทุกเขาก็พอใจที่จะหนีต่อไปแล้วไปบอกว่าคุณไม่ต้องหลบคุณไม่ทีนี้คุณสู้แต่สู้แบบไหนอ่ะเออ,อมาเรียนรู้ร่วมกันเออแล้วคนอย่างเงี้ยที่สนใจที่จะสู้เราก็ก็บอกละนะก็คือมีการเรียนรู้ประสบก,การณ์ต่างๆบอกรายละเอียดต่างๆนี่เองเขาเรียกเป็นกิิยาณสายที่หมายความพร้อมที่จะเผชิญแก้ไขปัญหาความทุกข์ในต้นเหตุร่วมกันเพราะ พอเราเริ่มต้นในการที่จะเชิญปัญหาและความทุกข์ที่ต้นเหตุเนี่ยมันก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วเราสามารถป้องกันภัยพิบัติเล็กๆน้อยๆได้นั่นหมายความว่าชีวิตของเราก็จะมีการตื่นตัวแต่การตื่นตัวอย่างไรที่ไม่เกิดการกดเกร็งเพ่งเครียดหรือตึงเกินไปการราระวังแบบสบายนะไม่แบบสบายนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องอมีเทคนิคมีวิธีการ ที่เราจะต้องไม่ทุกข์กับการดับทุกข์แต่เราจะดับทุกข์ด้วยความสบายอย่างไรอันนี้ก็ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันต่อไปนะฮะช่วงเช้านี้เราศึกษาเรื่องนห้งองกันเพียงแค่นี้ก็ขอนมุทนากลาบัลบมาพร้อมกัน